อ่ะจากเรื่องของเด็กหนุ่มเด็กช่างที่มีเรื่องกันมาดูเรื่องที่สาวๆเขาทะเลาะกันบ้าง
ค่ะ
ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคุณผู้ชมเช่าห้องอยู่ห้องเดียวกันปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยอัดคลิปรุมตบรุมทำร้าย
ค่ะ
เนื่องจากเธอเอาเรื่องราวของฉันไปบอกแฟนเหรอ
อ๋อ
ทะเลาะกันเรื่องเรื่องแฟนกันฮะ
ค่ะ
นี่ดูคลิปกันไปนะคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้เนี่ยจริงยาวห้านาทีเป็นคลิปที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปีนี่นะฮะถูกเพื่อนสาวเนี่ยนะฮะสามคนรุมทำร้ายต้องขออนุญาตเบลอนะเพราะว่าห้านาทีเนี่ยเป็นเป็นเป็นห้านาทีที่โหดร้ายนะครับ
อืม มันเป็นความรุนแรงนะ
ทั้งตบทั้งเตะจิกหัวกระโดดค่อมต่อยนี่ผู้หญิงนะผู้หญิงทำผู้หญิงกันเป็นเพื่อนกันด้วยนะ
ค่ะ โอ้
เช่าห้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแต่เวลามีเรื่องกันเนี่ยนะโอ้โหมันรุนแรงไม่แพ้ผู้ชายเลยนะฮะเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับก็เลยวันนี้เนี่ยนะฮะมามาแจ้งความแล้วเพราะว่ามีการอัดคลิปประจานเธอด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับเธอไปแจ้งความแล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนเธอเองสามคนนี้ชื่อเอิญชื่ออายแล้วก็ชื่อการ์ตูน
ค่ะ ค่ะ
เช่าบ้านอยู่หลังเดียวกันเอิญกับอายเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
อา
สาเหตุที่มารุมตบเธอเนี่ยก็เพราะว่าแฟนเก่าของเอิญเนี่ยทักมาหาเธอนะครับว่าเอิญเนี่ยตอนนี้เขาไปทำงานอะไรเหรอเขาไปอยู่ที่ไหนเหรอ
อ๋อ เหมือนแบบว่าอยากรู้ความเคลื่อนไหว
เออ เอออยากรู้ความเคลื่อนไหวแต่ว่าก็แฟนเก่าเนาะไม่ไปถามเองทีนี้มาถามเพื่อนเธอก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเธอก็ตอบแค่ว่าไม่รู้เธอตอบไปแบบนี้นะไม่รู้แต่เอิญเนี่ยอาจจะไปตีความหรือเข้าใจผิด
อา ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าเธอเนี่ยเป็นคนเอาเรื่องราวของเอิญเนี่ยไปบอกแฟนเก่า
ค่ะ
ไปรายงานความเคลื่อนไหวให้แฟนเก่าให้แฟนเก่าฉันรู้เหรอเธอมายุ่งอะไรกับเรื่องของฉันก็เลยโกรธและเป็นที่มาของคลิปเนี่ยนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตัวเธอบอกว่าเธอพยายามหนีออกมานะครับแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยไม่ยอมนะจนกระทั่งแปดกรกฎาคมเนี่ยเธอสบโอกาสนะครับสามารถหนีออกมาได้ไปหารุ่นพี่ที่ปทุมแล้วรุ่นพี่ถึงพามาแจ้งความนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะช่วงกลางเดือนมิถุนาเธอบอกว่าเธอเคยโดนเอิญเนี่ยทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวต่อตัว
อืม ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้ติดใจอะไรแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ครั้งนี้เธอติดใจครับเธอบอกเธอต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะทำไมอ่ะเธอไม่ได้ทำอะไรทำไมเธอต้องมาโดนรุมทำร้ายถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะฮะ
แต่ก็อยู่ด้วยกันนะ
ใช่ทั้งที่อยู่นะเช่าห้องอยู่ด้วยกันนะกินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะฮะล่าสุดนะครับเห็นบอกว่าทางตำรวจสภ.บางบัวทองเนี่ยนะฮะสอบพยานฝั่งผู้เสียหายไปแล้วหนึ่งปากส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายเพื่อเก็บหลักฐานเดี๋ยวจะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำถ้าพบว่ามีความผิด
เออ ค่ะ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายทำร้ายร่างกายทำให้อะไรหวาดกลัวตกใจหวาดกลัวอะไรอย่างเนี้ยนะฮะก็เดี๋ยวก็แจ้งข้อหากันไปนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุเนี่ยนะฮะปรากฏว่าโอ้โหประตูนี่ปิดเงียบเลยครับไม่มีใครอยู่เลยนะหลังจากเป็นคดีขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
สอบถามทางเจ้าของร้านชำปากซอยเนี่ยนะครับถามถึงพฤติกรรมของเด็กๆกลุ่มนี้ ก็บอกว่าเด็กๆกลุ่มนี้มาเช่าบ้านอยู่ได้ สามสี่ เดือนละ ก็จะมานั่งอยู่หน้าร้านของตนเนี่ยเป็นประจำก็มีอยู่ด้วยกันสี่คน ก็เห็นสนิทสนมกันดี
เพิ่งมาอยู่นะ
ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันนะครับ ล่าสุดเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยนะฮะมีเด็กสามคนเนี่ยมานั่งอยู่หน้าบ้านมาขอเงินยี่สิบบาทบอกว่าจะไปเที่ยวงานวัดไซน้อย
เขาบอกเป็นเยาวชน ต้องเรียกตัวที่ไหนอะไรเงี้ย
เออ พอกลับมาบอกว่าไม่สนุก อืมกลับมาบอกไม่สนุก
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าขาดเพื่อนไปคนนึงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ
อา
โอ้โหแต่นี่แหละนะ อยู่ด้วยกันนะคุณผู้ชมเออเนี่ยเห็นถึงความรุนแรงเลยนะเด็กช่างเขาก็ตีกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเวลามีเรื่องอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ตบกันเลยนะ
อืม ค่ะ อา รุนแรงเหมือนกัน
เออ ครับผม
ค่ะ
โอ้ครับ